เมื่อคราวแก่คร่ำคร่าน่าหดหู่ ชีวิตอยู่อีกไม่นานก็ผ่านผัน ใกล้ความตายทุกขณะ ยากประกัน จะเหลียวหันมองหาคว้าสิ่งใด เพื่อมาช่วยต้านทานห้ามหานหัก คอยปกปัก ปัดป้อง คุ้มครองให้ แคล้วคลาดปราศจากมรณะภัย รู้ใช่ไหมว่าควรทำ บำเพ็ญบุญ อุปนียติ ชีวิตมัปปมายุง ชะรูปนีตะสะ นะสันติ ตานา เอตังพยัง มรณะ เปกัตขะมาโน ปุญญัญญานิ กะยิราถะ สุขาวะหานิ ชีวิตถูกชรานำเข้าไปหาความมีอายุสั้น ผู้ที่ถูกชรานำเข้าไปย่อมไม่มีที่ต้านทาน เมื่อบุคคลเล็งเห็นภัยในความตายนี้ ควรทำบุญทั้งหลาย ซึ่งนำความสุขมาให้ ชีวิตเราทุกคนดำเนินไปเรื่อยๆ จากปฐมวัย ย่างเข้าสู่มัชฌิมวัย จากมัชฌิมวัย ย่างเข้าสู่ปัจฉิมวัย ในที่สุดก็ดับสิ้น เหมือนดวงอาทิตย์ขึ้นในยามเช้า ส่องแสงเจิดจ้าในยามเที่ยง คล้อยลงต่ำในยามเย็น และ ลับขอบฟ้า ในที่สุด เป้าหมายชีวิตของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกัน แต่ละจุดหมายปลายทางชีวิตของแต่ละคนเหมือนกัน นั่นคือความตาย สุสานแห่งความตายรอท่านอยู่ แม้ความตายจะเป็นจุดหมายปลายทางของทุกชีวิต มัน คือมรณภัยที่ใครๆไม่อาจต่อกร ทว่า ความตายก็มิใช่จุดสิ้นสุด มันเป็นเพียงจุดเปลี่ยน เปลี่ยนไปเริ่มต้นใหม่ในภพภูมิต่อไป เหมือนดวงอาทิตย์กลับมาปรากฏในยามเช้าของวันใหม่อีกครั้ง ความตายเพียงมาปิดฉากชีวิตในช่วงเวลาหนึ่ง ก่อนไปเปิดฉากในภพภูมิใหม่ ความตายจึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่สิ่งที่น่ากลัวคือแรงส่งไปยังภพภูมิใหม่นั่นต่างหาก คืออะไร บุญหรือบาป แน่นอนว่า บุญส่งไปยังสุคติภูมิ บาปส่งไปยังทุคติภูมิ เส้นทางสู่สุคติภูมิกำหนดด้วยบุญ เส้นทางสู่ทุคติภูมิกำหนดด้วยบาป เรารู้อย่างนี้แล้ว ก่อนที่ความตายจะมาปิดฉากชีวิต ควรทำบุญหรือทำบาป บุญเป็นเสบียงเดินทางสู่ปรโลก ซึ่งสั่งสมไว้ได้เฉพาะช่วงดำรงชีวิตอยู่เท่านั้น สิ้นชีวิตก็หมดสิทธิ์ทันที จะบอกว่าความตายไม่น่ากลัว ความจริงก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน ตรงที่มันไม่ยอมส่งสัญญาณว่าจะมาวันเวลา